เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้จะนำท่านชมบรรยากาศการติดตั้งระบบเสียงประชาสัมพันธ์ประจำรถยนต์ ซึ่งติดตั้งมอบให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสาระ แก่ประชาชนในเขตพื้นที่บริการ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมด้วยกันครับ อาตมาได้รับทราบจากหมอว่าระบบเสียงประจำรถยนต์ประชาสัมพันธ์ของรพ.สต.ท่าทองใหม่ เสียและใช้การไม่ได้มานานแล้ว ดังนั้นเมื่อต้นปี 2563 อาตมาจึงบริจาคเครื่องขยายเสียงประชาสัมพันธ์สำหรับติดรถยนต์ รองรับ USB พร้อมลำโพงฮอร์น 2 ชุด ไมค์ชัวร์พร้อมสาย 1 ชุด โดยให้ราชการนำไปติดตั้งเอาเองในรูปแบบเดิม ซึ่งหันลำโพงไปด้านหน้าและด้านหลังอย่างละ 1 ชุด แต่ช่างติดตั้งหันไปทั้งหน้าทั้ง 2 ชุดทำให้ไม่เหมาะแก่การใช้งานอาตมาจึงปรึกษากับท่านผอ.และหมอโอ เพื่อจะติดตั้งทั้ง 4 ทิศ และออกแบบให้ช่างนันไปออกเหล็กเตรียมการเอาไว้ สะดวกเมื่อไรจะทำทันที และแล้วเย็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา หลังจากหมอทำการโหมประชาสัมพันธ์อย่างหนักเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทำให้ลำโพงขัดข้อง 1 ตัวหมอโอจึงนำมาให้เช็ค เมื่อวิกฤตเป็นโอกาสจึงประสานช่างนันนำเหล็กที่ออกแบบเอาไว้มาติดตั้งบนหลังคา และนำลำโพงที่เตรียมเอาไว้ ติดตั้งเข้าไป ทางด้านซ้ายและด้านขวา ขณะเดียวกันก็บอกหมอให้รอรับกลับไปประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งซ้ายขวาเสร็จแล้วก็ถอดลำโพงชุดเดิม ที่ติดตั้งไว้ผิดพลาดเนี่ย เอามา ใส่ และอาตมาก็ถอดดอกลำโพงที่มันขัดข้องเนี่ย เอามาทำการตรวจเช็ค ซึ่งมั่นใจว่า ขาดดอกหนึ่งแน่นอน
โคมไฟน่ารักมากเลย
<laughs> หนูก็ว่าเออมันดังข้างเดียวพระอาจารย์ตอน
แล้วก็มันมีอยู่ค่ะ พอตกหลุมอะไรเนี่ยมันก็เลยดังเลย
หนูก็ขึ้นไปเขย่าเขย่าเขย่า ก็ไม่ดัง
ได้ข้อมูลเท่านี้ก็เก็ตแล้วครับท่านผู้ชมจึงจัดการถอดซ่อมได้อย่างรวดเร็วทันที
พระอาจารย์บอกว่าให้ถ่ายหนูต้องอย่าไม่ขัดคำสั่ง
เป็นว่านอนสอนฟัง
ใช่ค่ะ
สี่ทิศทาง
ขณะเดียวกันได้ให้ นักวิชาการสาธารณสุข เป็นคนถ่ายภาพแทนอาตมาครับเพราะอาตมาจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ อย่างที่เห็นครับ
ไม่ถ้าว่ายิงไม่ได้ ถ้ายิงไปเลยได้แต่ไม่ยิงไม่เข้าไม่มีช่องว่าง
รายการนี้ทำงานแข่งเวลาเพื่อให้หมอได้ ไปประชาสัมพันธ์ต่อในวันนี้ให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
สวยเลย สี่มุมเมือง
สีทิศเลย
ทิศประจิม บุรพา อะไรอีก
ไม่รู้
North West East
โอเคสาว
South
จัดไปจัดไป ไอ้ก่อนอาจารย์มันได้ครบให้ครบให้เลย
สี่ตัวเลยนะคะ
อ่อนละดี บูรพารัศมิงพระพุทธคุณัง
แต่เดี๋ยวหนูได้สะดุดจริงแหละ
มานั่น สีน้ำตาลคือบวกนะ
อาจารย์มึงจำเหรอ
ช่วยจำ น้ำตาลคือบวกนะ เราคนทำงานก็เร่งทำงานไป หมอและนักวิชาการก็เป็นกองเชียร์ครับ และเก็บภาพไปด้วยอย่างที่เห็น
ของดีอาจารย์ เรายังมีแรงอยู่ แรงยังดี
ใช้ได้
ใช้เวลาในการทั้งแก้ไขระบบและติดตั้งระบบใหม่ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็เสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ถึงคราวทดลองระบบเสียงแล้วครับ
นะคะท่าทองใหม่มีโอกาสดีที่ได้รับวัคซีนรับเร็วภูมิคุ้มกันขึ้นเร็วค่ะ นำข้อมูลที่เรารู้ไปบอกเล่าให้คนที่เรารักและห่วงใยทราบและไปรับวัคซีนให้มากที่สุดในวันที่ 7-11 มิถุนายนนี้นะคะ 7 กลุ่มนะคะได้แก่ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วย7โรคเรื้อรังคือโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและหอบหืด
โอเคใช่ไหม
โรคไตวายเรื้อรัง
โอเคค่ะ
และผู้ที่มีน้ำหนักตั้งแต่100 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ 2564 ณ ศาลาการเปรียญวัดท่าไทร ขอให้มาลงทะเบียนได้ที่อสม.ผู้นำชุมชน หรือเจ้าหน้าที่รพ.สต.ท่าทองใหม่ สอบถามโทรศัพท์โรคมะเร็งโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและหอบหืดและผู้ที่มีน้ำหนักตัวตั้งแต่100 กิโลกรัมขึ้นไปขอให้นำบัตรประชาชน วันที่ 10 และ
ดังเสียงดังข้างนอกเสียงดังใช่ไหมคะ
11 เป็นผู้ที่อยู่ในทุกหมู่ที่ ยังไม่ได้มารับวัคซีนดังกล่าว ขอให้ไปตรงตามวันเวลาที่กำหนดเพื่อลดความภูมิคุ้มกัน เมื่อมีโอกาสได้รับวัคซีนจึงควรไปรับวัคซีนให้เร็วที่สุดที่ผ่านมาทุกคนไม่มีภูมิคุ้มกันไวรัสโควิด -19 เราจึงจำเป็นจะต้องมีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนเหมือนกับการรับวัคซีนโปลิโอคอตีบไอกรนบาดทะยักที่เราได้รับตอนเป็นเด็ก การคิดค้นและผลิตวัคซีนโควิด -19 มีหลายรูปแบบจึงเป็นที่มาของวัคซีนหลายยี่ห้อเช่นซีโนแวคแอสตรา
วัคซีนโควิด -19 เพราะการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการกระจายเชื้อ และลดความรุนแรงของโรคได้
พวกเราด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับ การปฏิบัติตัว ตามคำแนะนำนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับดื่มน้ำให้มากนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ เป็นการช่วยเหลือ นะครับ ตัวเราเองด้วยนะครับ7โรคเรื้อรังนะครับ60 ปีขึ้นไปเป็นเป้าหมายหลักนะครับ ตามนโยบายรัฐบาลที่จะได้ฉีดวัคซีนก่อนวันนี้
ระบบเสียงชุดนี้มีประกันตลอดอายุผู้บริจาคครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดจะเอาอย่างไปประยุกต์ใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อช่วยให้หมอ พยาบาลของเราทำงานได้อย่างสะดวก เพื่อช่วยเหลือประชาชนของเรา ญาติโยมของเรา เพื่อนร่วมชาติของเราและประเทศชาติของเราครับ
ไม่แต่ได้แต่เลยอาบน้ำก็มานี่เลยแต่เดี๋ยว
เราไปฟังท่านผอ.ให้ข้อมูลครับ
ปัญหาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่จะให้ ประชาชนรับรู้แบบเร่งด่วนนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรถยนต์เรามีเครื่องขยายเสียงติดรถยนต์ นะครับซึ่งเป็นรถกระป๋องคันเก่านะครับที่ใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่ปัญหาก็คือรถเครื่องเสียงมันเสียนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการซ่อมแซมไม่ได้มีการบำรุงกันเรื้อรังมานานนะครับทีนี้ต้องขอบคุณทางพระอาจารย์มหาบุญโฮมนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับท่านก็ได้บริจาค นะครับเครื่องเสียงพร้อมกับลำโพง4ทิศทางนะครับ เครื่องเสียงก็ใช้ระบบ USB ซึ่งทันสมัยนะครับแล้วก็รับประกันตลอด ชีวิตของพระอาจารย์ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ล่าสุดนะครับ300 บาทนะครับเราก็มารับค่าซ่อมแซมไป การที่เราได้ ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับคุณประโยชน์ที่เห็นอยู่นะครับชัดเจนมากในเรื่องของ จากการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับเราได้ ใช้รถยนต์นะครับที่พระอาจารย์จัดตั้งติดตั้งระบบไว้เรียบร้อยนะครับใช้ในเรื่องของการเผยแพร่ข่าวสารในเรื่องของการเชิญชวน ในเรื่องอะไรต่างๆนะครับนี่คุณประโยชน์เห็นชัดเจนนะครับในงานนี้นะครับการให้ความรู้กับประชาชนนะครับการปฏิบัติตัวยังไงในช่วงของ ที่มีการระบาดของโรคนะครับซึ่งได้เอาออกไปใช้ นะครับทั้งใช้เองบ้างทั้งให้ชุมชนเอาไปใช้นะครับเพื่อที่จะขับประชาสัมพันธ์ต่างๆในชุมชนนะครับแล้วก็ช่วงที่ มีการรณรงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะครับเราก็ได้เอามาใช้นะครับ ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมได้เข้ามาช่วยเหลือได้เข้ามาดูแลนะครับเราก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้เฉพาะหน่วยงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองใหม่เราคิดเราทำเราจัดการไปอย่างเดียวนะครับแน่นอนว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะทำได้ในวงกว้างมากนะทางเจ้าหน้าที่ที่เรามีอยู่นะเฉพาะหน้างานบริการ ก็ เกือบจะเต็มที่ นะครับในเรื่องของเจ้าหน้าที่ทีนี้ เรามีในส่วนของต่างๆนะครับภาคเอกชนในส่วนของคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแล อุดหนุนในเรื่องของทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ทั้งแรงทั้งอะไรต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยครับประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับ ชาวบ้านได้รับประโยชน์นะครับและที่สำคัญยืนยันนะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่ทำอยู่นี้ครับที่ได้รับอยู่นี้ครับส่งถึงชาวบ้านทุกๆคน นะครับของ ชาวท่าทองใหม่นะครับ ผมยืนยันครับ
การสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นแก่หน่วยงาน สิ่งที่ขาดไม่ได้คืองานประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพของประชาชน รพ.สต.ท่าทองใหม่ ได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์มหาบุญโฮม ปริปุณณสีโล ได้กรุณาติดตั้งลำโพงสี่ทิศทาง เพื่อการกระจายเสียงได้รอบทิศทาง ทำให้เสียงมีความดังฟังได้ชัดเจน มีความน่าสนใจ ประหยัดเวลาในการสื่อสาร และเข้าใจตรงกันของส่วนรวม ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ไว้ด้วยค่ะ
ทั้งหมดนั้นคือบรรยากาศการติดตั้งระบบเสียงประจำรถยนต์มอบให้แก่ทางราชการซึ่งก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองใหม่ เพื่อใช้ในทางราชการ ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากติดตั้งเสร็จ หมอโอซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในการประชาสัมพันธ์ ได้ให้คำตอบกลับมาอย่างที่ปรากฏในคลิปที่ผ่านมาแล้วครับ ขอโมทนาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอเจริญพร